สำหรับชาวราศีตุลนะครับอ่ะมาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ต้องระวังในเดือนกันยานี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะอย่าไปซีเรียสมากมาย อ่ะ ดูกันเรื่องแรกโอ้โหจ่าจับซะอย่างนั้นนะครับอ่ะถ้าดูกันตามหน้าไพ่มันก็บอกจานมึงไม่ต้องแปลหรอกกูรู้นะเออโดนล็อกล้อล็อกรถนะครับแต่ในความหมายจริงๆเนี่ยของไพ่ใบนี้มันพูดถึงอะไรนะครับความหมายจริงๆของไพ่ใบนี้มันพูดถึงการที่เดือนนี้เราอาจจะเจออุปสรรคนะหรือว่าเจอเอ่ออะไรที่ว่ามันติดขัดหรือว่ามันไปต่อได้ยากลำบากนะคุณเคยเจอบรรยากาศนี้ไหมล่ะนะครับบางทีเนี่ยบางทีเอ่อ เราทำอะไรไปแล้วเนี่ยนะอาจจะเจอปัญหานะแล้วก็เหมือนจะไปต่อไม่ได้แต่ไพ่ใบนี้มันพูดถึงมันจะมีคนช่วยไปให้คุณไปต่อได้ <laughs> แต่มันอาจจะต้องเสียตังค์บ้างนะหรือว่าเสียในเรื่องของเอ่อ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับก็อาจจะต้องทำใจไว้สักนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับชาวราศีตุลนะผมก็ต้องเตือนตัวผมเองด้วยผมก็ราศีตุลเหมือนกันนะครับอ้าวนะเจอล็อกหัวเมื่อกี้โดนล็อกล้ออ่ะนี่โดนล็อกหัวอ่ะล็อกหัวนี่พูดถึงอะไรก็พูดถึงภาวะความตึงเครียดหรือว่าการใช้สมองอย่างนะอย่างหนักอย่างมากมายนะครับนะหรือว่าภาวะที่ตัวเราเองอาจรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม ชีวิตฉันเป็นอย่างนี้คิดเริ่มดราม่าออกทรงดราม่านะดังนั้นเนี่ยถ้าความคิดไอ้พวกนี้มันมันผุดขึ้นมานะครับก็อาจจะเรียกว่าทำใจไว้ซะหน่อยนะแล้วก็แก้ไขมันหรือว่าบางทีไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะจะเรียกว่าปล่อยวางแหมมันก็ดูง่ายเกินนะไอ้พูดแต่มันง่ายแต่ทำมันยากนะครับก็แนะนำว่าไอ้ความคิดลบๆที่มันเกิดขึ้นในหัวสมองเราเนี่ยก็หันเหไปคิดเรื่องอื่นนะไปคิดเรื่องที่มันมีประโยชน์หรือไปทำอะไรที่มันดูมีประโยชน์กับชีวิตเราเนี่ยจะดูนะคุ้มค่านะมากกว่านะครับอ้าวนี่มาแล้วนะครับนะแทททูติดหลังนะครับพูดถึงอะไรนะเขาพูดถึงแบบโหบางทีเนี่ยนะผมว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกันเนี่ยนะคิดถึงเรื่องอดีตคิดถึงแต่ปัญหาคิดถึงแต่สิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้เขาบอกว่าบางอย่างเรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ยนะถ้าแก้ไขไม่ได้เนี่ยปล่อยวางก่อนนะไปหาเรื่องอื่นนะไม่ใช่ว่าไปหาเรื่องเพิ่มนะไปหาทำเรื่องอื่นที่มันดูมีประโยชน์นะให้มันดูที่แบบมันดูแล้วชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้าก้าวไกลนะมากกว่าเดิมนะครับก็แนะนำเป็นอย่างนั้นละกันเนาะยังไงก็ขอบพระคุณนะชาวราศีตุลนะครับผู้ร่วมนะเกิดแก่เจ็บตายกับอาจารย์นะครับไงก็ขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ